กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับช่องผู้บ่าวขับ125กันนะครับวันนี้เราก็จะมาขี่รถเล่นกันนะครับ เอ๊ะ ถ้ามีเสียงลมก็ขออภัยได้นะฮะนี่ เฮ้ย แป๊บนึงลืมใส่เข็มขัดรัดไอ้เหี้ย
DJ Mansuya.
ก็วันนี้อยู่แถวทาง คลองนะฮะก็มาขี่คนเดียว กะว่าเย็นนี้อัดคลิปเล่นดีกว่า อ๋อใส่ไม่ได้ อ่าฮะ โอ้ยทางโคตรขรุขระเลย มา ล็อกล็อกเออ โอ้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  อ้าย ทางช่างดีเสียเหลือเกินเดี๋ยวเราจะพาไปขี่รถเล่นกันนะฮะ มีเส้นตรงมีหลายเส้น ถ้าเส้นนี้มันก็จะไปอีกที่หนึ่งเอาเส้นตรงไปกันดีกว่าไอ้ชิบหายรถเยอะเลยท่านผู้ชม
DJ Mansuya.
รถเยอะมาก รถเยอะมากเลยนี่ ท่านผู้ชมกล้องมันเบี้ยวไหมผมรู้สึกดูเหมือนกล้องมันเบี้ยวนะ เดี๋ยวผมขอปรับกล้องสักนิดนึงนะ กล้องมันเบี้ยวอ่ะ โอเคไป เราไปรันกันต่อดีกว่าท่านผู้ชม
DJ Mansuya.
เดี๋ยวผมว่าถ้าผู้ติดตามเพิ่มขึ้นสักประมาณอยู่200หรือว่าอะไรผมว่าจะมารีวิวรถให้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราพาไปขี่เล่นกันก่อนดีกว่า นี่เรามาทางเส้นนากันนะ โอ้ย ขี่ชิวๆวันนี้เราไม่ซีเรียสอะไรมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยสั่นไปหมดเลย เออ มันก็ขับไวนะท่านผู้ชมมันเป็นเส้นคลองแห่งนี้ อันตราย ไม่อยากเป็นเส้นใหญ่ กลัวรถชน เฮ้ย ก็อยู่บ้านกันด้วยนะครับท่านผู้ชมโควิดมันมาแล้วกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้ว อย่างเงี้ยสวยไหมฮะท่านผู้ชม อย่างเงี้ยเป็นไง โอ้ย น้ำมันก็ยังเยอะอยู่เลยแม่งเติมวันนี้เติมหลายรอบเลย ขี่ขบูใหญ่ไม่ดีเด้อท่านผู้ชมน้ำมันเติมมันเยอะชิบหายเลย
DJ Mansuya.
ใช่ ทำไมตอนเย็นนี่มันท่านผู้ชมมันก็นี่ดีนะใน ลมเย็นดีสบายแต่ก็กลัวโควิด ไม่ใช่ว่าผมกลัวโควิด ของทางรถเลย เดี๋ยวพี่จะพาไปแซงเด็กแว้นให้ดูน้องๆ เดี๋ยวพี่จะพาขี่เล่นกันนะดูไหมที่ว่ามันอยู่ที่อะไร เดี๋ยวจะพาขี่เล่นกัน โอ้ ไม่อยากขับไวเลย รถหลังไม่มีนะฮะเดี๋ยวเราเลี้ยวรถกัน ถนนไม่ค่อยดีเลย เพิ่งทำใหม่ถนนเนี่ย อือฮะอือฮะ เดี๋ยวเราเลี้ยวแล้วนะว่ากลับทางเก่า ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากว่าขี่เล่นเฉยๆครับท่านผู้ชมก็มาลองกล้องสักหน่อยเปิดสักคลิปหนึ่งแล้วก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ช่องผู้บ่าวขับ125 กันด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ตามนั้นนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะบ๊ายบายวันหลังเจอกันใหม่นะฮะ